สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งอนันต์บุตรราช นักวิชาการแรงงาน
และดิฉันนางสาวบุญธริกาพิรมกิจนักวิชาการแรงงาน วันนี้เราสองคนจะมารายงานข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน สอบข้อเท็จจริงพนักงานของบริษัทไลน์แมนประเทศไทยจำกัด มาเรียกร้องขอความเป็นธรรม เกี่ยวกับค่าตอบแทน ในการว่าจ้างจำนวน หนึ่งร้อย คน พนักงานตรวจแรงงานได้รับข้อเรียกร้องแล้ว จะได้ประสานให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการประสานบริษัท ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กิ่งกาชาดอำเภอสว่างแดนดิน และโรงพยาบาลสนามอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนัฐถาคำมาวงศ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการมอบ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามและพิจารณาสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและแรงงานของจังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธรอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวสุภารัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมกรณีนายชินกรโทบุตร ลูกจ้างของห้างหุ้นส่วนจำกัดจิตเจริญค้าไม้ เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ที่ แปด ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง เสียชีวิตเนื่องจากถูกไฟฟ้าช็อต ขณะบังคับปั้นจั่นที่ติดกับรถยนต์ เพื่อติดตั้งป้ายหน้าโรงเรียนบ้านโคกดินแดง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจความปลอดภัย ได้สอบข้อเท็จจริงลูกจ้างผู้อยู่ในเหตุการณ์ เพื่อประกอบพิจารณาดำเนินการตามข้อกฎหมายต่อไป
วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายในโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน บูรณาการการร่วมโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายในโครงการ แก้ไขปัญหายาเสพติด ในระบบสมัครใจ ในรูปแบบศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่สี่ ณ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดสกลนคร ในหัวข้อ คิดต่างอย่างสร้างสรรค์ โดยมีผู้เข้ารับการบำบัดจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน พร้อมทั้งให้กำลังใจสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข และไม่หวนกลับมาใช้ยาเสพติดซ้ำอีก ในเวลาต่อมานางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการมอบเกียรติบัตรรางวัล โครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงาน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย Safety Thailand ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ให้แก่สถานศึกษา โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้ารับเกียรติบัตรรางวัล จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ แห่ง โดยแบ่งเป็นรอบเช้าเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น จำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง และรอบบ่ายเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายในโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน บูรณาการร่วมกับโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านยาเสพติด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สอง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่อำเภอพังโคน อำเภอวาริชภูมิ อำเภอพนานิคม และอำเภอนิคมน้ำอูน จำนวน ยี่สิบ คน เข้าร่วมเสวนา ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายในโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน บูรณาการร่วมกับโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านยาเสพติด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สาม วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอเจริญศิลป์ และอำเภอส่องดาว จำนวน ยี่สิบ คน เข้าร่วมเสวนา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทาง ไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทาง เฟซบุ๊ก หนึ่ง เฟซ มีผู้รับรู้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ หนึ่ง เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานระเบอ